นิทานอีสปเรื่อง แพะกับคนเลี้ยงแพะ โดยสำนักพิมพ์ เอ็ม ไอ เอส เช้าตรู่วันหนึ่ง คนเลี้ยงแพะต้อนฝูงแพะออกไปกินหญ้าตามปกติ พอตกเย็น จวนได้เวลาต้อนฝูงแพะกลับเข้าคอก เขาได้ตะโกนเรียกฝูงแพะอยู่หลายต่อหลายครั้ง แต่พวกมันกลับไม่สนใจ ซ้ำยังก้มหน้าก้มตากินหญ้าอยู่อย่างนั้น จนพระอาทิตย์ใกล้ตกดิน คนเลี้ยงแพะโมโหจนทนไม่ไหว จึงขว้างก้อนหินใส่ฝูงแพะ หวังจะให้พวกมันตกใจและวิ่งกลับเข้าคอก แต่หินก้อนนั้นกลับพลาดไปถูกเขาแพะตัวหนึ่งจนหัก คนเลี้ยงแพะหวาดกลัวในความผิดของตน จึงกล่าวคำขอโทษกับแพะตัวนั้น เจ้าอย่าบอกเรื่องนี้ให้เจ้านายรู้นะ เจ้าแพะจึงตอบกลับไปว่า ถึงข้าจะไม่บอกความจริงให้เจ้านายรู้ แต่เขาที่หักของข้าก็เป็นสิ่งยืนยันความผิดท่านอยู่ดีนั่นแหละ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนทำความผิดจะพยายามปกปิดอย่างไรก็ไม่มิด บ๊ายบาย See you again tomorrow.